ท่านผู้ชม ขนาดเดียวกัน คือเรื่องนี้นะ จริงๆ มองเป็นมุมการเมืองปัญหาระหว่างพรรคการเมือง ก็ได้ ถึงแม้ แกนนำเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะปฏิเสธ ไม่มีปัญหากัน อย่าไปคิดสิว่าแดงน้ำเงินใช่ไหม แต่ อันนี้ก็มีคนมอง แต่จริงๆตรงไปตรงมานะ เรื่องนี้ เอาเนื้อเรื่องอะ กระบวนการตรวจสอบอะ ไม่ต้องเป็นการต่อสู้กันในเชิงเทคนิคกฎหมายหรือองค์กรของใครอะไรยังไงนะ เอาเนื้อเนี่ย หัวไหม เราก็ไม่รู้ถูกไหม ท่านผู้ชมคิดว่าหัวไหม หัวแปลว่ามีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่มีการกล่าวหา
ค่ะ
ปัญหาก็กระบวนการตรวจสอบขณะนี้ มันเกิดการต่อสู้กันในเชิงเทคนิค ตั้งแต่เรื่องอำนาจ มาจนกระทั่งถึงให้องค์กรอิสระเข้ามาเกี่ยวข้องกับการที่จะมาค้ำยันซึ่งกันและกันอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่สิ องค์กรอิสระดูจะเป็นข้างหนึ่งเลย คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้หมายถึง ท่าทีหรือความเห็นหรืออะไรที่ออกมา เป็นเพราะว่าหนึ่งความเร็ว
อืม
สอง คำสั่ง
อือฮึ
เราก็ไม่รู้ไง อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้
อืม
แต่เอาเฉพาะเนื้อเรื่องเนี่ย ว่ามันมีขบวนการหัวจริงไหม ถ้ามี มันมีนอกเหนือจากกรณีที่ตกลงกัน เป็นตัวว่ามีเงินเข้ามาเกี่ยวไหม หรือ มีขบวนการจัดตั้งวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไหม อันนี้ต้องรอดูแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือการดำเนินการเนี่ยมันเดินหน้าลำบาก แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าคนไปสนใจเรื่องการประลองกำลังกัน ของพรรคการเมืองสองสี
ค่ะ
ถูกไหม ทีนี้ ล่าสุด ผมไม่ได้พูดเล่นหรอก ท่านผู้ชม ก็ในเมื่ออนุกกต.ชุดที่ 26 ซึ่ง
อืม
มีกรณีที่สวไปร้องกับศาลรัฐธรรมนูญว่า DSI โดยรัฐมนตรีทวี เข้าไปแทรกแซงครอบงำในกกต.เพราะชุดที่ 26 ถึงแม้รองเลขาธิการกกต.จะเป็นประธาน แต่ มี DSI อยู่ด้วยถูกไหม ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ DSI หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไม่ใช่สั่งให้คุณทวีหยุดคุม DSI ถูกไหม ท่านผู้ชม ประเด็นก็คือคณะอนุกรรมการกกต.ที่มีรองเลขากกต.เป็นประธานคือชุดที่ 26 เป็นขั้นตอนแรกเนี่ยขณะนี้ เรียกมารับทราบข้อหาแล้ว 55 คน กำลังจะเรียกเพิ่มอีก ถ้าเป็นไปอย่างที่แหล่งข่าวบอกคือเดี๋ยวจะมีอีก10 คนถูกไหม มีหนึ่งในนั้นคือ อดีตรองประธานสภาของภูมิใจไทย
คุณสุภชัย
หนึ่งในนั้นเป็นรัฐมนตรีปัจจุบันของภูมิใจไทยรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
คุณนภิน
ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านก็ยืนยันความบริสุทธิ์ อีกหนึ่งในนั้นเป็นนายกอบจนครศรีธรรมราชภูมิใจไทย
ที่เพิ่งชนะเลือกตั้งไป
เนี่ย อาคารอนุชุดนี้อยู่ภายใต้กกต.ถูกไหม
ค่ะ
ถึงแม้ว่าประเด็นนี้ จะมีสวไปร้องกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งวันเดียวกันเลย ให้ทวีหยุดคุม DSI เพราะมี DSI เข้าไปแทรกแซงครอบงำในกกต.ซึ่งก็น่าจะหมายถึงชุดนี้ ชุด 26 เพราะมี DSI อยู่ 3 คน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เป็นกกต.และเป็นชุดที่ออกถูกไหม ขณะนี้วันนี้จะเป็นวันที่ 3 ของการเรียกสวที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาอีก 11 คน
ค่ะ
ปรากฏว่าสวฉัตรวรรษซึ่งเป็นหนึ่งใน 55 คนที่ไปรับทราบข้อกล่าวหา แท็กทีมสว ร้องกกต.ให้สั่งให้คณะกรรมการชุดที่ 26 ของกกต.เองหยุดปฏิบัติหน้าที่ งงไหม ไม่ต้องงงเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ล่าสุด คุณฉัตรวรรษแสงเพชรสว
ไปพร้อมด้วยคุณอลงกตวรกีค่ะ
นี่ ไปขอให้กกต.สั่งให้อนุกรรมการของตัวเองชุดที่ 26 หยุดปฏิบัติหน้าที่
คือไปยื่นหนังสือร้องเรียนการฝ่าฝืนกฎหมายการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายของคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนชุดที่ 26 ระบุว่าไม่กระทำให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยชี้ขาด และแก้ไขเพิ่มเติมการรักษาความลับของทางราชการซึ่งมีการปิดหมายโดยไม่ชอบการปฏิเสธการเข้าถึงพยานหลักฐานในวันที่แจ้งรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งดำเนินการตามกฎหมาย
หมายถึงอ้างว่าที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยถูกปฏิเสธให้เข้าถึงพยานหลักฐานที่มาแจ้งข้อกล่าวหาเขา แล้วยังไงต่อ
พลตำรวจตรีฉัตรวรรษท่านบอกว่าท่านไปรับทราบข้อกล่าวหาคิวของท่านคือเมื่อวานนะคะแล้วก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการสืบสวนไต่สวนชุดที่ 26 ด้วยความเป็นกันเองคือคุยกันแล้วรู้สึกสบายใจเจ้าหน้าที่เป็นกรรมการตัวเล็กๆคุยกันแล้วรู้เรื่องไม่เหมือนกับคนที่มีอำนาจสั่งการอันนั้นคุยไม่ค่อยรู้เรื่องต้องยกความชอบธรรมให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ตัวเล็กๆ
แล้วก็บอกว่าที่มายื่นหนังสือถึงประธานกกต.เนี่ยก็คือต้องการจะขอความเป็นธรรมให้กับสวที่ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ก็คือ55คน
เนื่องจากว่ากรรมการสืบสวนไต่สวนชุดที่ 26 เนี่ย
ได้
ละเมิดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างร้ายแรง
และ
ละเมิดสิทธิพื้นฐานของผู้ที่ถูกกล่าวหา
โดยเฉพาะ
การออกหนังสือเชิญที่ไม่ใช่หมายเรียกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อีกทั้ง
ยังแจ้งรายละเอียดไม่ชัดเจนเพียงพอ หรือหาพยานหลักฐานมาแก้ข้อกล่าวหาได้
หมายถึงว่ามันไม่ชัดเจนพอที่จะให้ไปหาพยานหลักฐานมาแก้ข้อหาคุณต้องแจ้งข้อหาให้ชัดว่ากล่าวหาอะไร
ค่ะ
เขาจะได้ไปต่อสู้ได้แล้วยังไงต่อ
คุณแจ้งไม่ชัดเจนแล้วก็ขัดต่อหลักความเป็นธรรมที่ควรจะได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าผู้ถูกกล่าวหาต้องรับข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
ข้อต่อมาคือวิธีการติดหนังสือเชิญ
ไม่ได้มีการรักษาความลับราชการ
เอาไปเปิดเผยติดอยู่หน้าห้องไง แล้วยังไง
ไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดว่าจะต้องบรรจุซอง2ชั้นเพื่อป้องกันการเปิดเผยข้อมูล โดยการติดหมายณที่พักอาศัยของผู้ถูกกล่าวหาในเขตกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบรักษาความลับของราชการ
สร้างความเสียหายแก่ชื่อเสียงและเกียรติยศของผู้ถูกกล่าวหาหมายถึงผู้ถูกเรียก
แม้ว่าจะจงใจหรือไม่ก็ตามในการแจ้งสื่อมวลชนไปทำข่าว แต่การกระทำดังกล่าวมีเจตนาพิเศษให้เกิดความเสียหายโดยไม่สุจริต
นั่นคือการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เป็นกลาง และเลือกปฏิบัติ
ทำให้เข้าใจได้ว่าสวที่ถูกออกหมายเรียกและรับทราบข้อกล่าวหาเป็นผู้กระทำผิดฝ่าฝืนพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสว
ทั้งที่สื่อมวลชนเสนอข่าวหลายแขนงรับฟังได้ว่าสวกลุ่ม8+1และ21+24ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
แต่ไม่ปรากฏว่ามีการสืบสวนไต่สวนแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นกลางอาจจะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งที่กกต.เป็นองค์กรอิสระปราศจากความครอบงำทางการเมือง
แปลว่าท่านฉัตรวรรษบอกนอกจาก138 2ยังมี8 1บวก1
แล้วก็มี21 24ด้วย
8บวก1หรือ8 บวก 11
น่าจะ ต้อง8บวก11ไหมคะถ้าเป็นสวที่แหล่งข่าวบอกว่าเป็นสวกลุ่มสีขาว
นั่นแหละสิ และ21 24หมายถึงติดตัวจริง 21 ติดสำรอง 24 8บวก11แต่ชุดที่ถูกกล่าวหานี่คือ138บวก 2 ตัวจริง138สำรอง
แล้วก็สำรองอีก24 ใช่ค่ะ ค่ะ
2แล้วยังไง พลตำรวจตรีฉัตรวรรษยังบอกด้วยนะครับว่าข้อสังเกตว่ากรรมการชุด26ของกกต.มีเจ้าหน้าที่จาก DSI 3 คนร่วมเป็นกรรมการ
สัดส่วนคือ3ใน7
3 ใน 7
เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐมนตรียุติธรรม DSI นะคะอาจจะเข้าใจได้ว่ามีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าศาลสั่งรัฐมนตรียุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ DSI ไปแล้ว การทำงานของคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนชุดที่ 16 ของกกต.
ที่แจ้งข้อกล่าวหาในลักษณะเคลือบแคลงขอตรวจสอบพยานหลักฐานขอคัดถ่ายพยานหลักฐานเพื่อเตรียมเอกสารชี้แจงหรือแก้ข้อกล่าวหา
แต่กลับถูกปฏิเสธอ้างว่าไม่ให้เปิดเผยเสมือน
เสมือนมัดมือชกฝ่ายเดียว
เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องก็คือ
1. ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนชุดที่ 26และ
รวมถึงถ้ามีคณะอื่น
ที่กระทำในลักษณะเดียวกันก็ให้ยุติทันที
เพื่อ
ป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมที่จะเกิดขึ้น
2
ให้มีการเพิกถอนกระบวนการใดๆที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี้ทั้งหมด
3
อนุญาตให้ผู้ถูกกล่าวหาทุกคนได้มีโอกาสตรวจสอบและเข้าถึงพยานหลักฐานทั้งหมดที่ใช้ในการตั้งข้อกล่าวหาเพื่อให้สามารถปกป้องสิทธิ์และผลประโยชน์ของตนได้อย่างเหมาะสม
โดยสรุปก็คือ ให้กรรมการสอบสวนและไต่สวนชุดกกต.ที่กำลังเรียกท่านทั้งหลายไปรับทราบข้อกล่าวหา ท่านก็ไล่เลียงว่ามันไม่ชอบยังไงตั้งแต่ต้น BDSI เข้าไปอยู่ในกรรมการ7คนเนี่ย DSI 3คนกกต.4คน แล้วก็โยงใยมา ไม่รับความเป็นธรรมอย่างไร ร้องขอให้กกต.ชุดใหญ่ ได้สั่งให้กกต.ชุดสืบสวนสอบสวนชุด26หยุดสักที และให้เพิกถอนกระบวนการใดๆที่ทำมาก่อนหน้านี้ด้วย ท่านผู้ชมเชื่อไหม โอกาสสูงที่กกต.จะสั่ง
โอ้ค่ะแล้วทีเนี้ยกระบวนการใดๆที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็จะต้องถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ท่านผู้ชมอาจจะบอกเป็นไปได้ยังไง กรรมการชุดนี้ตั้งโดยกกต.เองนะ เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวกกต.ชุดใหญ่จะมาสั่ง ให้เลิก ไม่ถูกต้อง
เพราะมีคนมาร้องว่าทำไม่ถูก
แล้วคนมาร้องก็คือคนที่คุณไปดำเนินการกับเขานั่นแหละ แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งก็บอกอะไรที่เป็นไปไม่ได้เหรอมันเป็นมาแล้วทั้งนั้นแหละ น้องคิดว่ายังไงไอ้เราก็ไม่รู้ไง ขณะที่ช่วงถามตอบนะ พลตำรวจตรีฉัตรวรรษท่านยอมรับว่าการตรวจสอบของกกต.ที่สุจริตกับเที่ยงธรรม ยอมรับได้
ยอมรับถ้าเกิดว่าเป็นกกต.คณะใหญ่อะค่ะซึ่งการตรวจสอบโดยสุจริตโดยเที่ยงธรรมอันเนี้ยยอมรับได้
อันนี้ที่ท่านเคยพูดไง
ค่ะถ้ากกต.ใหญ่ท่านโอเคไม่ได้มีปัญหา
ที่ท่านเคยพูดกับนักข่าวที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นข่าวแต่ถ้าอนุกกต.กะเลวกะลากนะ จำได้ไหม
ค่ะกะเลวราก
กะเลวกะลาก
ค่ะ
อันนี้ท่านพูดตอนที่ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวไง
ใช่คือท่านบอกว่าก็ไม่ใช่ให้อนุกกต.กะเลวรากที่ไหนก็ไม่รู้มาเรียก
กกต.ใหญ่เรียกมาเลยไปทันทีเพราะมีความเป็นธรรม
ค่ะ
แต่อนุกกต.กะเลวอะไรนะ
กะเลวราก
ลิ้นพัน ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดเหมือนกันไหม
คือท่านก็บอกว่าชุดกกต.ชุดใหญ่เนี่ยที่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมยอมรับได้แต่ไอชุดเล็กที่26เนี่ยถ้าปราศจากการครอบงำของทางพรรคการเมืองซึ่งได้ชี้แจงการดำเนินการของ DSI ตั้งแต่ชั้นสืบสวนสอบสวนมันเหมือนกับการเบนประเด็นการทำงานเหมือนยืมมือคณะกรรมการชุดนี้ ประธานกกต.ก็ควรจะต้องเลือกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับ DSI เลยอย่างเช่นอาจจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือพนักงานอัยการหรือส่วนที่เกี่ยวข้องที่เขาพร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหา
คือกกต.ตอนที่ตั้งเนี่ย เนื่องจากว่า DSI เขาทำหลักฐานคู่ขนานไปในคดีฟอกเงินกับอั้งยี่ ก็เลยเอา DSI 3 คนเข้ามาอยู่ในอนุนี้
ค่ะ
ซึ่งมีกกต.เป็นเสียงส่วนใหญ่อยู่ถูกไหม
ค่ะเพราะ3ใน7
DSI เนี่ย3 กกต.เนี่ย
ค่ะ 4เป็น 7
4 ประธานก็เป็นกกต.
ค่ะ
แต่ท่านฉัตรวรรษซึ่งก็มีมุมนะ ไม่เป็นธรรม เอาออกไป DSI
เอา DSI ออก
เอาตำรวจหรืออัยการเข้ามาสิ
ที่จะให้ความเป็นธรรม
นอกจากนั้น นักข่าวย้อนว่าแสดงว่าไม่ต้องการให้ DSI เข้ามาสืบสวนเรื่องนี้เลยใช่ไหม ท่านฉัตรวรรษก็ยอมรับทันทีว่า DSI เนี่ยไม่ชอบแล้ว
ตั้งแต่การสืบสวนเมื่อสืบสวนแล้วรู้ว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ไม่ควรตั้งคณะกรรมการและพนักงานสืบสวนอีก40กว่าคนซึ่งก็ทำให้ตนเองเนี่ยเกรงใจในพนักงานบางคนที่ประพฤติบางคนก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างในการปฏิบัติหรือการสอบบุคคลเป็นพยาน
แล้วก็ย้ำว่ายังไง
เราให้ความร่วมมือกับกกต.ในการสอบทุกประเด็น แต่มันมีเหตุอันเคลือบแคลงสงสัยว่าการได้มาซึ่งพยานหลักฐานและการกล่าวหาโดยภาพรวมดูน่าสงสัยทำให้สวไม่สามารถชี้แจงได้อย่างชัดเจนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการให้สัมภาษณ์ของประธานกกต.กับเลขากกต.ก็ไม่ได้ปฏิเสธการทำงานของคณะกรรมการสืบสวนหรือไต่สวนสวจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
แต่ เอ้นี่บอกว่ามีเสียงท่านสวลงก่อน ในข่าวไม่เห็นมีเลย มีแต่ท่านฉัตรวรรษเนี่ย
หมายถึงท่านยืนอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ขณะเดียวกันอันนี้ตอบคำถามสำคัญ โกสุมาลวตี ที่ไปร้อง ทั้งกรรมาธิการและก็กกต.เมื่อวาน กล่าวหาว่ามีการเรียกสว ไปที่โรงแรมย่านรางน้ำ ให้เซ็นใบลาออก เพื่อจะเป็นการบังคับสั่งการให้ ถ้ามีอะไรไม่ทำตามคำสั่ง ยื่นใบลาออกเลยนะ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาซึ่งคุณอนุทินปฏิเสธอย่างแน่นอน ว่า ผมนี่ไปโรงแรมแห่งนี้เป็นประจำทุกวันน่ะ เพราะคุณเนวินบ้านอยู่ลาดกระบังจะให้ไปหาเขาที่ลาดกระบังเหรอผมต้องไปคุยกับคุณเนวินนะ ก็ต้องมาคุยตรงนี้ ไม่เป็นอย่างที่ข้อกล่าวหาคุณกุสุมารวตีโกหก นักข่าวถามประเด็นนี้กับสว ฉัตรวรรษที่ว่านี้ว่ามีข่าวสวหลายคนไปที่โรงแรมย่านรางน้ำ พลตำรวจตรีฉัตรวรรษยอมรับว่าบางคนมีตังก็ไปกินข้าว และจังหวะนี้แหละ
คุณอลงกต
ท่านสวที่นักข่าวเรียกฉายาว่าสวผู้สูงศักดิ์ อลงกตวรกีก็ถามกับสื่อมวลชนว่า
What is Pullman like a pool?
คือโรงแรมย่านรางน้ำก็คือโรงแรม โพแมนคิงพาวเวอร์ ก็ถามกลับว่ายังไง
What is Pullman like a pool?
นักข่าวก็เลยตอบกลับไปเป็นภาษาไทยว่า
โรงแรมพูลแมน
ท่านสวอลงกตก็เลยบอกว่า
Where is Hotel Pullman?
นักข่าวก็ตอบกลับไปว่า
ซอยรางน้ำ
สวอลงกตบอกว่า
Where is ซอยรางน้ำ
นักข่าวก็เลยถามอีกว่า
แสดงว่าไม่เคยไปใช่ไหมคะ
ก็ปรากฏว่าตอบกลับมาว่ายังไง
I know only รัตนโกสินทร์ Hotel
นักข่าวถามอีกกรณีมีการเปิดเผยว่ามีการให้สวเซ็นใบลาออกเป็นหลักประกัน
อันนี้พลตำรวจตรีฉัตรวรรษท่านเป็นคนตอบบอกไม่รู้ พวกท่านรู้ดีว่ากำพืชของคนเคยเป็นสสเป็นอย่างไร มาใหม่อีกคำนะคะคำว่ากำพืช
นี่คงจะว่าถึงคนเคยเป็นสส ใคร เคยเป็นสส คุณกุเหรอ ฮะ แล้วก็บอกนักข่าวรู้ดีแต่ผมเป็นสวเป็นอาชีพสุจริตช่วยเหลือประชาชนมาเยอะใครก็หาอย่างไรก็ว่าไป
ถ้ามาเอ่ยชื่อผมแล้วก็ค่อยว่ากัน
นั่นก็แปลว่าเกิดความร้อนแรงเห็นไหมเรื่องนี้ บอกแล้วในรายการเรื่องเราเช้านี้ว่าเลือกสวนี่มันเดือดจริงๆ อันไหนฟังดูสักนิดหนึ่งไหม แวะ
เขาแอบแซวว่าสวไปพูลแมนบ่อยจริงไหมคะ
ก็บางท่านเนี่ยมีตังค์มั่งไปกินข้าว
What Pullman?
ผมไม่รู้เรื่อง
แต่ไม่เคยไปใช่ไหมคะ
What Pullman?
ก็
โรงแรมพูลแมนที่รางน้ำอ่ะ
อ๋อ Where is Hotel Pullman?
ซอยรางน้ำรางน้ำค่ะ
Where is ซอยรางน้ำ
แสดงว่าไม่เคยไป
I know only
เห็นบอกว่า ไปเซ็น
อันนี้ใครจะไปหรือไม่ไปผมไม่ทราบนะ
เหมือนคล้ายๆกับว่ามีการเซ็นบอกให้เซ็น
เฮ้ยอันนั้นใครพูดผมไม่รู้
มีคุณ สุมาวตีค่ะบอกว่าเคยไปบังคับให้สวเซ็น
คุณรู้กำพืชสสดีนะทุกคนที่เคยเป็นสส
ขวาครับขวาครับขวา
ครับ
หมายถึงว่าคุณทางนี้ค่ะคุณสุมาวตีบอกว่าให้ไปบังคับเซ็นเลยอย่างเงี้ยว่า
ผมไม่สนใจคนอื่นหรอกนะใครเคยเป็นสสพวกท่านย่อมรู้ดีนะความเป็นสสผมมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาครั้งแรกผมก็ถือว่าผมมาสุจริตแล้วก็ผมมีอาชีพที่สุจริตแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนมาเยอะนะ ส่วน อาชีพอย่างอื่นก็อย่าไปว่าเขาแต่พวกท่านทราบเอาเอง
แต่เขากล่าวหาท่านค่ะ
ก็เรื่องของเขาที่กล่าวหาก็กล่าวไปถ้า เอ่ยชื่อผมหรือยังไงก็ค่อยว่ากันนะ ภาพในภาพรวมเราก็ต้องให้เขา
นี่ฮะท่านผู้ชม จริงๆต้อง นับถือท่านฉัตรวรรษอยู่ข้อหนึ่ง ถ้ามีอะไรที่ไม่หลบนะ ท่านตอบนะ จริงๆท่านเป็นแกนนำกรณียื่น 92 รายชื่อ
ค่ะ
ให้ประธาน แล้วประธานส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องให้หยุดทำหน้าที่จำได้ไหม
ค่ะ ใช่ที่ให้คุณทวีกับคุณภูมิธรรมอะค่ะ
แล้วท่านก็รับว่าท่านเป็นคนส่งด่วนเลย ฉบับที่ 14 พฤษภาคม
ที่ยื่นเพิ่มเติมอะค่ะ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญสั่งวันนั้นเลยให้คุณทวีหยุดทำหน้าที่ควบคุม
ค่ะ
DSI จำได้ไหม
ค่ะ จำได้
โดยอ้างอิงว่ากรณีที่ DSI ไปจับกลุ่มไม่ใช่ไปสอบพยานที่อำนาจเจริญน่ะ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มาอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีเรื่องการได้มาซึ่งสว และก็ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องวันที่ 14 สั่งวันที่ 14 เลย ให้ คุณทวีหยุดทำหน้าที่รัฐมนตรียุติธรรมที่กำกับดูแล DSI เท่านั้น นี่แล้วท่านก็เปิดเผยนี่มายื่นหนังสือเลยเห็นไหม สวไม่ใช่ อนุกกต.ชุดที่26ไต่สวนกับสืบสวน ที่ท่านทำมาเนี่ยมันไม่ชอบเลย ไล่ทุกเม็ดเลย ตั้งแต่ประเด็นว่า ไปติดป้ายไม่ปิดลับทำให้เสียชื่อเสียงวิธีการติด1 2 3 4 5ไล่ไปถูกไหม แล้วก็รวมถึงในโครงสร้างที่ DSI เข้าไปแทรกแซงในทำนองว่ามี3คนใน7คนเพราะฉะนั้น ร้องกับกกต.ใหญ่ว่า
ให้ยุบไปเลยยุบเลยคณะนี้คณะที่26แล้วก็ให้เพิกถอนกระบวนการใดๆที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี้ทั้งหมด
ยุบไปเลย
ซึ่งก็จะรวมถึงการ
ไอ้ที่ทำมาทั้งหมด
ใช่
จริงๆ ถ้ามองแบบมุมหนึ่งนะ แหล่งข่าวจากกกต.เคยบอกแล้วนะครับว่ามันยังห่างไกลมาก เพราะนี่คือชั้นที่1ชั้นที่2จะไปเลขากกต.แสวงบุญมีหรือที่รับมอบหมายถูกไหม รับถ้าผ่านชั้นที่2ยังไปอนุกลั่นกรองก่อนเข้าบอร์ดกกต.ชั้นที่4ถึงเป็นกกต.
ค่ะ
จริงๆมันสามารถหยุดตรงที่เดี๋ยวเกิดเสร็จปุ๊บส่งเลขากกต.เลขากกต.อาจจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็จบแล้วนะ สมมติผ่านเลขาขึ้นไปอนุกลั่นกรอง ก็จบได้เหมือนกันถูกไหม
ค่ะ จริงกกต.
แต่นี่ เอาตั้งแต่ชั้นต้นเลยนะ น่าติดตาม ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหม ที่คณะกรรมการกกต.จะมีคำสั่ง หนึ่ง เอาตามข้อเรียกร้องเลย เฮ้ยเลิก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 
อนุที่กกต.ใหญ่ตั้งขึ้นมาค่ะอนุชุดที่26อ่ะให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่รวมถึงคณะอื่นด้วยอนุอื่นด้วยที่ลักษณะเดียวกันให้เลิกทันทีป้องกันความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นอีก
เพราะมีการร้องเข้ามาว่าเกิดความไม่เป็นธรรมนะ
เกิดความเสียหายขึ้น
เพราะฉะนั้นเลิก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  แล้วให้อนุอื่น
เลิกด้วยถ้าทำลักษณะเดียวกัน
ไม่ อนุอื่นมาทำแทนมันต้องมีคนมาทำน้อง
อ๋อค่ะ
แต่มันต้องมาตั้งต้นใหม่ไง
ค่ะ
ถูกไหม
เอาอนุที่ไม่มี DSI อ่ะพูดง่ายๆอ่ะค่ะ
ใช่ หรือไม่งั้นก็บอก เนื่องจากมีข้อกล่าวหาเราอ้างไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความเห็นว่าให้รัฐมนตรียุติธรรมหยุดทำหน้าที่นี่คงจะเป็นเหตุให้กกต.ได้พิจารณาเราเห็นว่าตราบใดที่มีไอ้3คนอยู่ในอนุชุดนี้จะทำให้เกิดข้อสงสัยร้องกันไปร้องกันมาไม่เกิดความโปร่งใสเพราะฉะนั้นตั้งมันใหม่ แล้วไม่ต้องมี DSI เอาตำรวจเข้ามาเลย
อัยการ
แต่มุมหนึ่ง นั่นเท่ากับว่าผู้ถูกกล่าวหานี่ขออะไรได้หมดเลยนะ ฮะ มันจะยังไง เห็นไหม เดือดไหมล่ะท่านผู้ชม มาทายกันดีกว่า จะพนันก็ไม่ได้ใช่ไหม ท่านผู้ชมคิดว่าชุดที่ 26 กกต.ชุด 26 ชุดไต่สวนและสืบสวน จะได้ทำต่อไหม อ้าว ท่านผู้ชมคิดว่าจะได้ทำต่อไหม <laughs> วัดกันดีกว่า หรือยังไง เห็นไหม ท่านผู้ชมลองแสดงความเห็นมาสิ ว่าจะได้ทำต่อไหม จริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำต่อจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ผมเข้าใจนะก็มันก็มีเหตุผลถูกไหมเพราะไม่งั้นก็ไล่มันต้องหลายข้อ แต่ก็จะมีบางคนบอกอะไรรู้ไหม จบเถอะ ถ้าถึงขนาดนั้นไม่ต้องตรวจสอบแล้ว
อืม ก็จริง
อันนี้โปรดติดตามดูกัน พี่ยุทธว่ายังไงผมไม่รู้ อ้าว